โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแมวที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานั่นเองเนาะ ก็จะมีแมวตัวไหนบ้างเนี่ยนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ตัวไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะ อันนี้จะดูแค่ SSR นะ มาดูกันที่สีเขียวก่อนแล้วกันเนาะ สีเขียวเนี่ยนะครับล่าสุดก็คือตัวของ a f o r นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอาเจคนนี้เข้ามาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวของเสกนะครับผมก็เข้ามาแล้วเนาะ ส่วนตัวอื่นที่เหลือนะครับนะน้องขี่กระเป๋านะครับ ตัวนี้เพื่อนๆอยากได้ปะ <laughs> นะครับ ตัวนี้นะ นี่แมว เนาะที่ผมบอกมันคล้ายๆแมววิเชียรมาศแต่มันไม่ใช่เนาะเห็นเขาบอกว่าเป็นแมวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะมีแมวใหม่อีก 3 ตัวนะครับผมสำหรับในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนอกเนาะเรียกว่าเซิร์ฟนอกดีกว่านะครับ ก็จะมีอีก 3 ตัวนะเดี๋ยวรอเขาประกาศก่อนแล้วกันเนาะว่ามันมีรูปร่างหน้าตาไงนะเห็นเป็นแค่รูปร่างแมวเนาะโอเค ถามว่าสีเขียวเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยที่เราสุ่มมาเราแบบว่าเล่นได้แบบดีๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนนะ แต่นะครับผมมี 2 ตัวนะครับที่เป็นตัวแจกแล้วค่อนข้างดีเนาะ ก็คือในส่วนของอีนะนะครับตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเอามาเล่นได้แบกหอคอยได้แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจมินามิเขียวนะตัวนี้แบบใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับนะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ว่ามีกิจกรรมเนี่ยเขาจะแจกเราประมาณ ถึง 3 ดาวเนาะนะครับน่าจะใช่แล้วก็น่าจะมีให้เราได้สุ่มกาชาด้วยอันนี้ต้องรอลุ้นนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะครับกิจกรรมของอาเจเขานะโอเคเนาะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะมาตอนไหนนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับสำคัญกว่าในส่วนของตัวอาร์ฟอร์สอีกนะครับแต่ว่าตัวของเสกเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับใน PVP นะครับ PVP นี่คือแบบโกงนะครับตัวนี้คือสำคัญมากๆนะครับถ้าใครตัดสินใจเนี่ยแน่นอนครับผมต้องเชียร์เป็นน้องเสกอยู่แล้วนะส่วนตัว damage เนี่ยผมมองว่าสีเขียวนะครับถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของเจมินามินะครับแล้ววันก่อนเนี่ย <laughs> ผมเจอตัวของ Echo นะครับโอ้โห6 ดาวครับแรงมากครับขนาดเป็น Echo นะ นะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวสกาเลตอ่ะโหคิดดูเลยเพื่อนๆมันจะแรงขนาดไหนเพราะว่าสกาเลตอ่ะถ้าทำ6ดาวเนี่ยมันได้ buff เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมล่ะมันก็จะยิ่งแรงนะครับขนาด Echo เนี่ยไม่ได้มีอะไรเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาเลยนะ นะครับมันทำให้ผมมันร่วงเลยอ่ะทีมบางไม่ไหวครับผมถ้าเราไม่แบบว่าไม่มีตัวของเซกิหรือว่าตัวของตัวกลางโล่นะครับยืนไม่ไหวแน่นอนถ้าเราเจอตัวที่เขาแบบเจาะเกราะแบบฟูๆนะครับนะบอกได้เลยว่า เตรียมรับแรงกระแทกนะครับสำหรับคนที่แบบว่าสุ่มตัวของอาร์ฟอร์สไปแล้วแล้วไม่มีเซกินะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัวของสกาเลตที่ดาวเยอะนะครับ รับแรงกระแทกเลยครับสกาเลตมาเพื่อนๆตัวแตกแน่นอนครับแต่ถ้าใครมีเซกิเนี่ยก็พอที่จะ ช่วย เราในเรื่องของการที่เราเนี่ยแชร์ damage เนาะลด damage นะครับ ก็พอที่จะ ลุ้นเอาหน่อยว่าจะยืนไหวหรือเปล่าแต่ผมไม่มีนะครับผมไม่ได้สุ่มเสกเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้เน้น PVP แล้วนะครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าเราจะเน้นในส่วนของตัว PVE เนี่ยเราจะต้องสุ่มตัวไหนนะสีเขียวเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะว่าเราจะต้องเน้นตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันดีกว่านะครับ ลืมไปเพื่อนๆสีเขียวอะนะครับมันจะมีอยู่ก็คือตัวของ ตัวอาซึระนะครับตัวเนี้ยคือแบบตัวตีบอสที่แบบดีมากๆแล้วก็ ตัวของชิโร่คอมแบทนะครับก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่สามารถตีบอสได้ค่อนข้างดีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับสีเขียว ทีนี้มาดูในเรื่องของสีอื่นแล้วกันเป็นสีแดงก่อนนะครับอ่ะโอเค สีแดงเนี่ยตอนนี้ก็คือตัวละครก็แบบมีแบบเยอะมากๆนะครับตัวที่มันน่าสนใจเนี่ยผมมองว่าก็เป็นตัวของ ชาดำนะครับตัวนี้เป็นตัวตีเดี่ยวที่แบบโอ้โหแรงมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีหนึ่งตัวที่ผมเล่นนะครับตัวนี้นะครับ ไม่รู้น้องชื่ออะไรเหมือนกัน คล้ายๆ กิลกาเมสเลย <laughs> Gate of Babylon ที่ผมชอบพูดอะตัวนี้ก็คือเป็นตัวตีหมู่ที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแล้วก็อาชีนะครับอาชีบัตเตอร์ไฟนะครับตัวนี้เป็นตัวแบบ ผมเห็นเขาเอาไปกันบ้านกันนะครับกันบ้านในแบบ arena นะครับ arena ให้มันเจอกับบอทอะแล้วก็ มี arena 3ทาง3ทีมก็เห็นมีคนใช้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้เป็นตัวที่ มีคนใช้อยู่นะครับแล้วก็ เจ๊ค่อนข้างที่จะน่ารักด้วยนะครับเนี่ย ผมว่าถ้ามาผมก็จะเก็บไว้นะสักตัวหนึ่งเพราะว่าอะไรเนี่ยดูดิ <laughs> มันมีตัวบินบินน่ะนะครับแมวบินแมวผีเสื้อนะครับเขาว่าแมวมีปีกเนี่ย <laughs> แมวได้แชมป์นะครับ ยุคแห่งสัตว์ปีก อันนี้อะไรนะครับ ก็น่าจะต้องเก็บไว้นะเสียดายนะครับผมเนาะ ผีแดงอ่ะผีแดงไม่มีปีกไง <laughs> แซวเล่นนะครับสำหรับ ผีแดงเนาะก็ ยุคแห่งสัตว์ปีกเนาะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะเก็บนะตัวนี้มันน่ารักดีอะผมเห็นแล้วมันน่ารักอะนะครับใครจะต้านไหวดูดิ ตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ยตัวนี้แหละที่ผมอยากจะเก็บเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับแสงมืด สีแดงเนี่ยคือมีแค่2ตัวนะที่ผมอยากจะได้ก็คือตัวของอาชีแล้วก็ ตัวของน้องไลท์นะครับตัวนี้ผมก็จะเก็บนะ อันนี้คือผมแบบไม่ได้เอาแบบเก่งอะไรมากมายแล้วผมเน้นสะสมตัวนะเอาเน้นแบบความน่ารักแล้วนะ สีเขียวเนี่ยผม ว่าตรงๆคือผมรอตัวแจกนะสำหรับสีเขียวอ่ะส่วนสีแดงเนี่ยผมว่าผมจะสุ่มน้องไลท์แล้วก็จะสุ่มเป็นอาชีนี่แหละ2ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้อวยอะไรแล้วนะไม่มีตัวที่ผมอวยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของสีแดงนะครับแต่ว่าถ้าเอาเก่งๆเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ มันมีเก่งหลายตัวแต่ว่ามันต้องเล่นทีมเฉพาะสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับสีแดงเนาะเพราะว่าบางทีก็อาจจะต้องเล่นเป็นทีม dot ก็เท็กซี่นะครับแล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นแบบการพวกแบบติด8 dot อะไรพวกนี้เนาะ บางตัวต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้ skill นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แปลทุกตัวเนาะ โอเคครับมาดูในเรื่องของสีฟ้าสีฟ้าบอกเลยว่ามีตัวละครใหม่เนี่ย เยอะมากๆนะครับ เยอะมากเยอะจริงๆนะครับตัวสีฟ้ากับสีแดงเนาะแล้วก็สีเขียวเนี่ยน้อยสุดเลย โอเคสีฟ้าเนี่ยนะครับตัวที่ผมอยากได้นะก็ตัวนี้เป็นตัว เติม part อยู่แล้วนะตัวของ Echo เนาะก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะตัวนี้ ผมก็เห็นคนใช้อยู่นะ ถ้าให้ผมเก็บนะผมก็จะเก็บตัวของลูลูนี่แหละนะครับลูลูก็จะเอามาเล่นกับตัวของมิกะเนาะแล้วก็สกาเลตเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่ามีงบพอจะเก็บสกาเลตเปล่าถ้ามาไวก็อาจจะสุ่มนะครับถ้ามาช้าก็ถ้าผมสุ่มตัวอื่นไปแล้วก็ไม่มีสุ่มนะครับ <laughs> สกาเลตนะถ้าใครรออยู่ก็สามารถรอสุ่มได้นะสำหรับสกาเลตเนาะ แล้วก็ตัวนี้แหละผมจะเอามาเล่นคู่กับตัวของมิกะในอนาคตนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะสำหรับตัวของแมวญี่ปุ่นนะครับพวกนี้ผมก็ไม่ได้สุ่มนะน้องเลนผมก็ไม่ได้สุ่ม นะครับก็ว่าจะไม่สุ่มนะแล้วก็ตัวพวกนี้ อื่นๆเนี่ยตัวของเซกิอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เอานะแล้วก็ ตัวน้องเนี่ยก็ไม่เอานะครับ ดูไปดูมาสีแดงเหมือนเยอะกว่าแล้วเนี่ย ใช่ไหม สีแดงก็เยอะเหมือนกันนะส่วนมากหลังๆจะเป็นสีแดงไหมแต่สีฟ้าก็เยอะเหมือนกันนะเอาเป็นว่าสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยเยอะสุดแล้ว แล้วทีนี้มาดูในส่วนของแสงมืดนะครับแสงมืดเซิร์ฟจีนมีแค่นี้เนาะ นะครับ อันนี้มาอยู่ที่เซิร์ฟจีนนะถ้าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันก็ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีอีกเนาะ นะครับ ใช่ไหมหรือไม่มีแค่นี้มันทำไมมันดูเหมือนน้อยๆอ่ะ หรือมีแค่นี้อยู่แล้ว อ่ะก็มีอยู่4ตัวเนาะถ้ามันตกหล่นตัวไหนไปต้องขออภัยนะเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟมันก็อาจจะแบบปรับเปลี่ยนอ๋อมันขาดเอลินาไปใช่ไหม นะครับขาดเอลินาไปนะสำหรับเซิร์ฟจีน ก็ผมอยากได้เอลินานะเอาตรงๆนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะได้ในส่วนของตัวนี้ด้วย นะครับตัวนี้ผมอยากได้เพราะว่าจะเอามาเล่นคู่กับมิกะแต่ว่าถ้าใครจะทำทีม2เนี่ยนะครับทีมที่แบบว่าทีม1เป็นทีมมิกะทีม2เนี่ยก็คือเป็นตัวนี้แหละนะครับตัวของอาเจมิโนทาร่านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะอาจจะ0ดาว1ดาวก็อาจจะเล่นได้ก็เพื่อนๆก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าจะทำเยอะเนี่ยถ้าจะทำ4ดาวเนี่ยมันก็หมดเยอะใช่ไหมล่ะถ้าเป็นแสงมืดอย่างเงี้ย ถามว่ามันได้อะไรขึ้นมานะผมมองว่ามันได้ตัวนี้ไงมันได้ในส่วนของตัว เกียรติเพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้แบบเยอะขึ้นนะครับมันก็ต่างกันแค่ damage แหละแต่ว่า0ดาว1ดาวเนี่ยโอเคแหละมันก็เล่นได้แล้วนะครับแต่ว่ามันต่างกันตรง damage เนาะถ้าใครจะเอามาใช้งานไม่ได้แข่งกับใครเนี่ยก็0ดาว1ดาวก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเอาตัวนี้เป็นตัวแบก damage เนี่ยก็ต้องทำ4ดาว6ดาวนะครับมันจะเป็นตัวที่แบก damage ได้แบบเว่อร์ๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของเจมิโนทาร่านะครับอย่างเช่นน้องฝนเนี่ยนะครับ0ดาวมันก็เล่นได้แล้วนะแต่ว่าถ้าใครที่จะเอามาแบกแบบ ลงในส่วนของตัว arena ด้วยอะไรด้วยนะครับ1ดาวก็เป็นสิ่งที่แบบตอบโจทย์เนาะแล้วก็4ดาว6ดาวก็เป็นอะไรที่แบบถ้าเราทำแล้วมันก็จะเก่งยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะแต่ว่าน้องฝนเนี่ยคือแบบของมันอะไม่รู้นะ ของมันต้องใส่อะไรถึงมันจะแบบแรงเว่อร์ๆขนาดนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นบางคนแบบโอ้โหทั้งถึกด้วยแรงด้วยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใส่อะไรเนาะสำหรับตัวของน้องฝนนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับเอ็กโคผมมีแล้วเนาะตัวของเฟลิเซียมีแล้วตัวของทิทวินเนี่ยมันก็เก่งไหมมัน ก็พอที่จะเล่นได้นะครับที่ผมเห็นคนเขาก็พอที่จะใช้กันอยู่นะ แล้วก็น้องก็ดูดิ <laughs> น้องน่าสนใจนะครับน้องน่าสนใจนะเพราะว่า มันสามารถmechanic มันสามารถแบบกลับไปกลับมาได้นะระหว่างแสงกับมืดนะครับสำหรับตัวของน้องทิศเนาะ นะครับมันก็มีตัวแบบน่าสนใจหมดเลยนะสำหรับตัวของแสงมืดแล้วก็เจเซเลน่าเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบแต่ก่อนเขาฮิตกันมากนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ นะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีนะแต่ว่าเรามีน้องฝนแล้วเนาะที่มันเป็นตัวตีหมู่แล้วอะนะครับเราก็ไปเก็บตัวอื่นดีกว่านะครับอ่ะก็ผมอยากจะเก็บแสงมืดก็คือเก็บ เอลินาแสงเนี่ยแหละนะครับแล้วก็อาจจะ รอแสงมืดตัวใหม่เลยนะครับอาจจะแบบไม่ได้สุ่มตัวที่ผมบอกไว้หรอกนะครับก็ต้องรอดูตามแต่สถานการณ์นะเพราะว่า กว่าตัวพวกนี้จะมาเนี่ยเดี๋ยวเซิร์ฟนอกอ่ะเดี๋ยวมันก็มีตัวละครมาใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะแล้วก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันจะมีตัวละครตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมาไม่แน่อาจจะเข้าเซิร์ฟไทยไวกว่าที่เราคิดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงในเรื่องของการที่เราเนี่ย อย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยเซิร์ฟนอกมันเพิ่งมาเองมันจะเข้าเซิร์ฟไทยเลยเหรออย่าไปคาดหวังอย่างนั้นครับว่ามันจะไม่มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะมาไวกว่าที่เราคิดก็ได้แบบอย่างเช่นน้องฝนอย่างเงี้ยเนาะมันก็รัดเข้ามาเลยนะไม่แน่อาจจะอินดี้อ่ะเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์จีนเอาตัวนี้เข้ามาเราก็อาจจะมีเข้ามาเหมือนกันเลยนะอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin แบบคร่าวๆแล้วเพื่อนๆก็ลองดูนะครับถ้าตัวไหนที่มันมี skin สีแดงเนี่ยมันก็จะเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะแพงสักหน่อยนะ อย่างเช่นตัวของซิเวตมืดนะครับแล้วก็ ตัวของโดโรธีนะครับรวมไปถึงตัวน้องคีมีนะ ถ้าที่ผมดูมีแค่3ตัวนี้นะครับสำหรับ skin สีแดงเนาะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมเนาะโอเค เพื่อนๆรอตัวไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมเนาะโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงนี้ <coughs> ยังไม่หายเลยครับผมเจ็บคอเนาะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ